สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาติดตั้งโถปัสสาวะนะครับของ TOTO นะครับ อันนี้เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นคู่มือการติดตั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นฝัดวาล์วครับ อันนี้ก็เป็นเหล็กยึดแขวนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวยึด อันนี้เป็นสแตนเลสนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปที่ที่ตัวด้านหัวเนี่ยนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ หรือจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้เขาจะติดมาที่ในกล่องนะครับ มาจากโรงงานนะครับ ส่วนอันนี้จะติดมาจากที่เราซื้อนะครับ ชุดฝัดวาล์วตัวนี้ ก็เราใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับ จะใช้อันไหนก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น rubber seal หรือ wax seal นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวยึดนะครับที่อยู่ตรงนี้ นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ ก็จะเอาตัว เนี่ยครับ ก็จะเป็น wax seal นะครับ นะครับ เวลาใช้งานเราก็ใส่เข้ามาอย่างนี้นะครับ ให้อยู่ในรอบวง จัดแต่งให้กลมๆ แล้วก็เอามาปิดด้านนี้นะครับ ลงไป ตอนเราขันน็อตเนี่ยหน้าสัมผัสตัวนี้นะครับ ก็จะมาบีบตัวนี้ให้แน่นนะครับ ก็คือจะบีบติดเข้าไปนะครับ น้ำก็รั่วซึมออกมาไม่ได้ นะครับ น็อตยึดก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ สกรูตัวหนอนตัวนี้นะครับ ยึดที่ตรงนี้ นะครับ ที่ผนัง เนี่ยนะครับ ส่วนอันนี้ก็ จะเป็นสกรูหัวเหลี่ยมนะครับ ใส่เข้ามาอย่างนี้ นะครับ เนี่ยนะครับ สกรูตัวหนอนนี่ก็ยึดไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัววาล์วปิดเปิดน้ำเข้าออกนะครับก็คือเราจะสามารถปรับให้น้ำออกมาน้อยหรือมากก็อยู่ที่เราปรับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมเปิดไว้ต่ำสุดนะครับถ้าผมจะปิดนะครับ นะครับน้ำก็จะไม่ออกนะครับก็คือเป็นวาล์วเปิดปิดน้ำเนี่ยนะครับ อันนี้ผมจะปรับมาช่วงกลางๆนะครับ อันนี้ผมเปิดวาล์วน้ำสุดเลยนะครับ สังเกตดูน้ำจะออกมาเยอะขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนะครับ ครับตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ท่อน้ำทิ้งนะครับ ตรงนี้ผมจะใช้ท่อหนึ่งนิ้วนะครับแต่ตามในคู่มือเนี่ยเขา ให้ใช้นิ้วครึ่งนะครับแต่เนื่องจากว่าด้านหลังเนี่ยของผมที่แคบมากไม่สามารถเข้าไปทำได้นะครับ ประกอบกับโฮซอที่ผมมีอยู่เป็นไซส์นิ้วครึ่งนะครับก็เลยไม่อยากไปซื้อมาขยายนะครับแล้วก็พื้นที่ด้านหลังแคบนะครับผมก็เลยใช้แค่ท่อหนึ่งนิ้วนะครับเป็น ท่อน้ำทิ้ง และอย่างโถส้วมเนี่ยเป็นการใช้ในบ้านก็นิ้วครึ่งก็น่าจะพอนะครับแต่ตรงนี้นะครับ ถ้า ตรงนี้ผมก็จะใช้ข้อลดนะครับนิ้วหนึ่งสี่ออกนิ้วหนึ่งซึ่งไดมิเตอร์ตรงเนี้ยจะเป็นมีขนาดเท่ากับท่อของนิ้วครึ่งนะครับ ก็ถ้าใส่มาก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีแกะสำหรับให้ซิลิโคนเนี่ย แทรกตัวออกมาได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวการทำแนวซิลิโคนรอบนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมใส่น็อตนะครับ เราขันแค่พอตึงมือนะครับ ไม่ต้องขันเข้าไปแรงนะครับ เดี๋ยวกระเบื้องจะแตกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวาล์วเปิดปิดน้ำให้ออกมามากหรือน้อยนะครับ ตอนนี้อยู่ตำแหน่งที่น้อยสุดนะครับ อันนี้ตำแหน่งตรงกลางนะครับ อันนี้เป็นตำแหน่งที่จะเปิดสุดเลยนะครับ อันนี้เปิดวาล์วสุดเลยนะครับ การติดตั้งนะครับ ตรงฝัดวาล์วนี่นะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าตรงนี้เอียงนะครับ เอ่อไม่ว่าเราจะขันซีลยังไงก็รั่วนะครับ ต้องให้ได้ศูนย์ที่ center พอดีกับตัว flush valve นะครับ ระหว่างท่อกับตัว flush valve เนี่ยนะครับ ต้องได้ center กัน ถ้าไม่ได้ center กันเนี่ย เราขันยังไงเนี่ยก็รั่วนะครับ ถ้าตราบใดที่ตัวท่อของ flush valve เอียงนะครับ ต้องให้ได้ center กันระหว่างตัว flush valve กับตัวท่อ นะครับ แล้วก็ อันนี้เมื่อกี้จากที่ทดลองดูก็ไม่มีรั่วนะครับ ตรงนี้นะครับก็เหลือเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการซีลยาแนวนะครับ เราจะใช้ปูนซีเมนต์ขาวหรือจะใช้ซิลิโคนหรืออะคริลิกก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่เราได้ทดสอบทั้งหมดแล้วว่าไม่มีการรั่วไหลออกมานะครับ